สวัสดีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องพังสมหวังนะครับผม วันนี้ก็มาตัดหญ้านะครับผมที่ได้ซื้อไว้นะครับ นี่นะครับผม 2,000 คะแนนนะครับผม ก็ยาวอยู่นะครับผมก็ยาวไปถึงนั่นนะครับ ก็วันนี้ก็มาตัดเป็นวันที่2นะครับผมแต่วันแรกก็ไม่ได้ถ่ายลงนะครับผมที่รถมาติดนะครับ ตรงรถติด มาวันแรกเลยก็รถติดเลยนะครับผมเพราะว่าดินก็ยังชุ่มๆนะครับผม ดินก็ยังชุ่มๆหน่อยนะครับ นี่ก็หญ้าสวยอยู่นะครับผมก็ไม่แก่มากเกินไปนะครับ นี่นะครับผมเป็นทางที่พ่อควานมาวันนั้นนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับ ก็ลงมาตรงนี้นะครับผมเพราะว่าเป็นตรงที่เขาเกี่ยวข้าวนะครับ มันจะดินชุ่มๆอยู่นะครับผม ตัวนี้ก็ติดตรงนี้ไปแล้วรอบนึงนะครับผม วันนั้นก็มา โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหลือเกินนะครับผม นี่นะครับผมเป็นที่ติดวันนั้นนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายลงเลยนะครับผมวันนั้นที่มาติดนะครับผม ก็แบตโทรศัพท์ก็หมดด้วยนะครับ นี่นะครับผม พอดีว่าเจ้าของสวนแถวนี้นะครับเขามีรถ เป็นรถไถนะครับผมเป็นรถไถใหญ่ เขาเอาโซ่มาดึงให้นะครับ ก็ลากไปตรงนี้นะครับผม <laughs> ลากไปตรงนี้ แล้วก็ขึ้นไปข้างบนครับแต่วันนี้ก็จอดอยู่ข้างบนคอนกรีตเลยนะครับผมพ่อควานไม่กล้าลงนะครับ เพราะว่ามาคนเดียวด้วยนะครับผม ถ้าติดมาเนี่ยครับโอ้เหนื่อยนะครับ แต่ก็จะแบกเอานะครับผม ก็แบกเอาดีกว่าลดลงมานะครับ อยากสบาย <laughs> ที่การแบกยากขึ้นใกล้ๆนะครับผมแต่มาเหนื่อยกับการติดรถติดนี่ก็ ไม่คุ้มค่านะครับผมไม่คุ้มนี่นะครับรอยติดวันเมื่อวันนั้นนะครับ เมื่อวานซืนนะครับผมประมาณเมื่อวานซืน วันนี้ก็มาตัดอีกแล้วก็เดินทางมาก็ประมาณ30กิโลได้30โล40กิโลเลยนะครับ เพราะว่าต้องหาหญ้าให้ช้างกิน เพราะว่าแถวหมู่บ้านไม่ค่อยมีหญ้าเขาขายนะครับ เราก็เลยต้อง มาหาแถวนี้อยู่ครับอยู่ แคนดงน่าจะเป็นอำเภอแคนดงนะครับผม นี่นะครับผมเดี๋ยวไปรอดูตอนตัดเสร็จนะครับผม ว่ามาคนเดียวด้วยนะครับ ต้องรีบๆนะครับผม ก็นะครับตอนนี้ก็ตัด ได้เกือบเต็มรถแล้วนะครับผมนี่ครับข้างหลัง เหนื่อยเหลือเกินนะครับ โอ้ยนะครับ มันเหนื่อยที่เดินแบกนะครับผมเดินแบกไปไกลเกิน ดินมันชุ่มนะครับผมดินมันชุ่มมันเลยไม่สามารถเอารถลงมาได้ โอ้ยนะครับ นี่นะครับผมก็เหลือประมาณเท่านี้ วันหลังนะครับค่อยมาเอาใหม่นะครับผม นี่น่าจะเหนื่อยแล้วนะครับ ก็ตรงนี้ก็ซื้อนะครับผม 2,000 คะแนนนะครับ นี่ครับ อ้อมไปตรงนู้น ข้างหลัง ขยับมาตรงนี้ ก็ขอบพระคุณนะครับ ขอบพระคุณที่ไลฟ์สดนะครับ ผลไม้นะครับ แม่ๆ พี่ๆ ทุกท่านนะครับ ผมได้ช่วยช้างตกงานนะครับ แล้วก็พ่อควาญก็ได้มาซื้อหญ้านะครับ ผมซื้ออาหารให้ช้างนะครับ ผมได้กินนะครับ ผมจะไม่ได้อดนะครับ กลัวแต่ช้างอดนะครับ ผมช่วงนี้นะครับ เพราะว่าขนาดฝั่งนี้ยังดินชุ่มนะครับผม แต่หญ้าก็ยังแบบแห้งๆ นะครับ ก็เดี๋ยวหมดตรงนี้ก่อนนะครับ ค่อยไปดูตรงที่หญ้าเขียวๆ หน่อยนะครับ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะมีหรือเปล่า ต้นก็ มันก็ใหญ่อยู่นะครับผม ก็ไม่ค่อยเล็กเท่าไหร่นะครับ นะครับผม เดี๋ยวเอาอีกสักนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ ก็ไกลด้วยนะครับผม ไกลด้วย 30 กว่าโลนะครับ เดี๋ยวค่อยไปต่อกันตอนกลับบ้านนะครับผม นะครับผม ตอนนี้ก็หญ้าเต็มรถแล้วนะครับผม ก็เหนื่อยพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเดินไกลนะครับผม เพราะว่าเดินไกลนู่นเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ได้เต็มรถเลย ก็กินได้ประมาณวันสองวันนะครับผม กินได้ประมาณวันสองวันนะครับ เดี๋ยววันหลังต้องหาเพื่อนมาช่วยนะครับผม วันนี้ก็ไม่ได้พามานะครับ ครับผมก็พ่อควาญก็มีคลิปนะครับผมเพียงเท่านี้นะครับ คือว่าวันนี้ก็ได้มาตัดหญ้านะครับผม ก็เลยได้ถ่ายคลิปลงนะครับผม ให้แม่ๆ พี่ๆ นะครับผมได้ชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมให้พ่อควาญด้วยนะครับ พ่อควาญก็จะได้มีกำลังใจนะครับผมที่จะทำคลิปต่อไปนะครับผม ก็พ่อควาญก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบายนะครับ